สวัสดีครับและนี่คือย้อนรอยเหตุการณ์ในความทรงจำและปรากฏการณ์ของชนาธิปที่เคยเกิดขึ้นในเมืองซัปโปโร และคลิปนี้เพื่อเป็นการเค้าดาวการเดินทางครั้งใหม่ของชนาธิปเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านย้อนรอยปรากฏการณ์นักเตะร่างเล็กสะเทือนเจลีกที่เพียงแค่เราหลับตามันก็จะทำให้เรานึกถึงเรื่องราวในวันนั้นได้ก่อนที่ในอนาคตอันใกล้เราอาจจะได้เห็นปรากฏการณ์และเหตุการณ์สำคัญสำคัญของชนาธิปแบบนี้เกิดขึ้นกับทีมต้นสังกัดใหม่อย่างทีมคาวาซากิ ฟรอนตาเล่อีกครั้ง ก่อนอื่นนะครับผมมีคำถามที่อยากจะถามท่านผู้ชมทุกท่านว่าท่านยังจำปรากฏการณ์อะไรของชนาธิปที่เคยเกิดขึ้นบนแผ่นดินญี่ปุ่นได้บ้างและท่านประทับใจในเหตุการณ์อะไรตรงใจกับที่เรานำเสนอหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกับเราให้ได้รับรู้ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel Nakhasia TV ของเราด้วย และคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหายาวหน่อยนะครับแต่เชื่อได้เลยว่าท่านผู้ชมจะได้ย้อนรอยและเต็มอิ่มกับเรื่องราวในวันนี้อย่างแน่นอน เหตุการณ์ที่หนึ่ง จารึกประวัติศาสตร์วาดลวดลายบนผืนหญ้ายังแดนปลาดิบเป็นครั้งแรก ในวันที่ชนาธิปบินลัดฟ้าจากผืนหญ้าถิ่นกิเลนแดนสยามสู่เมืองเหนือของประเทศญี่ปุ่นที่เมืองฮอกไกโดและหลังจากที่ชนาธิปร่วมซ้อมกับทีมซัปโปโรมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนวันที่ฤกษ์งามยามดีก็มาถึงครับก้าวแรกที่เป็นความฝันของแฟนบอลชาวไทยก็ได้เริ่มต้นขึ้น วันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมปี สองพันสิบเจ็ด ในศึกฟุตบอลถ้วยลูวานคัพ สองพันสิบเจ็ด รอบเพลย์ออฟนัดที่สอง ชนาธิปได้รับโอกาสให้ลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก ในเกมลูวานคัพนัดนั้นเซเรโซโอซาก้าที่กุมความได้เปรียบจากนัดแรกหลังจากที่บุกไปเอาชนะทีมซัปโปโรได้ถึงถิ่นสองประตูต่อศูนย์นัดนี้เจ้าบ้านอย่างเซเรโซที่ได้เปรียบเรื่องผลสกอร์เนี่ยก็ต่างเดินหน้าขย้ำเข้าใส่แขกผู้มาเยือนอย่างต่อเนื่องก่อนที่เจ้าบ้านจะมาได้เฮก่อนในนาทีที่ ยี่สิบหก ครับจากทางด้านของทากากิฟูกุมัสึทำให้เจ้าถิ่นออกนำไปก่อนเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ในช่วงของครึ่งแรก และวินาทีที่แฟนบอลไทยทั้งประเทศรอคอยก็มาถึงครับเมื่อโค้ชชูเฮโยมาดะได้ตัดสินใจส่งชนาธิป สรงกระสินธ์ลงมาแทนที่เรียวตะฮายาสกะขณะที่ทีมกำลังตามหลังคู่ต่อสู้อยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ช่วงวินาทีก่อนที่เขาจะลงสนามเนี่ยกล้องทุกตัวได้หันไปที่นักเตะหนุ่มไทยรายนี้เสียงของผู้บรรยายที่ได้พูดชื่อของชนาธิปอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งสายตาของแฟนฟุตบอลชาวไทยครับที่ต่างจดจ้องไปยังการถ่ายทอดสดอย่างไม่ลดละเลยเพราะเราก็ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันกันครับว่าจะมีนักเตะไทยของเราที่ได้ไปยืนอยู่ตรงจุดจุดนั้นและการทำหน้าที่ของชนาธิปในเกมวันนี้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจ่ายบอลไม่เสียแม้แต่ครั้งเดียวพร้อมทั้งการใช้ทักษะกระชากลากเลื้อยช่วยสร้างสรรค์เกมกับทีมซัปโปโรเปิดเกมรุกได้บ่อยครั้งรวมทั้งยังหาโอกาสจบสกอร์หน้ากรอบเขตโทษของคู่ต่อสู้ได้อีกเป็นการประเดิมสนามลงไปวาดลวดลายได้อย่างน่าประทับใจแฟนบอลเลยครับจนหมดเวลา เก้าสิบ นาทีในเกมนัดนี้ก็เป็นทางด้านเซเรโซโอซาก้าที่ได้ผ่านเข้ารอบไปถึงแม้ว่าชนาธิปจะไม่สามารถช่วยทีมให้พลิกสถานการณ์กลับมาเข้ารอบได้ก็ตามแต่นั่นก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ของเขาอย่างดินแดนอาทิตย์อุทัย และนับตั้งแต่เจลีกได้ก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบสอง ก็ยังไม่เคยมีนักเตะไทยรายใดที่ได้ลงสนามในเวทีแห่งนี้แม้แต่รายเดียวครับ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมปี สองพันสิบเจ็ด ในศึกฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่น คอนซาโดเล่ซัปโปโร เปิดบ้านพบกับทีมอุระวะเรดไดมอนด์ ในเกมนี้ ชนาธิป สรงกระสินธ์ได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมซัปโปโร ซึ่งการที่เจชนาธิปได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกับทีมซัปโปโรในเกมวันนี้ ก็ส่งผลให้เขากลายเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ได้ลงเล่นในเจลีกเป็นประวัติศาสตร์ ก่อนที่ซัปโปโรจะเปิดบ้านเอาชนะทีมแกร่งอย่างทีมอุระวะเรดไดมอนด์ที่คับคั่งไปด้วยสตาร์นักเตะทีมชาติญี่ปุ่นไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ชนาธิปเองได้ลงสนามไปวาดลวดลาย หกสิบสี่ นาทีก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกครับ และมันก็เป็นนัดแรกที่ทำเอาทั้งแฟนบอลชาวไทยและแฟนบอลชาวญี่ปุ่นต้องตกตะลึงกับฝีเท้าและความสามารถเฉพาะตัวของชนาธิป เหตุการณ์ที่สอง ประตูสู่อนาคต วันที่ สอง มีนาคมปี สองพันสิบแปด เจ็ด เดือนที่เรารอคอย และแล้วประตูแรกบนเวทีเจลีกของชนาธิปก็มาถึงจนได้ครับ นัดนี้เป็นทีมเจ้าเก่าเจ้าเดิมจากเหตุการณ์ที่หนึ่ง อย่างทีมเซเรโซโอซาก้า เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรอีกครั้ง เกมนี้ในครึ่งแรกก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างทีมเซเรโซโอซาก้าเช่นเคยครับ ที่ครองเกมได้เหนือกว่าและออกนำไปก่อนในครึ่งแรกถึง สอง ประตูต่อศูนย์และในนาทีที่ หกสิบสอง ของเกมครับ ชนาธิปก็ได้สร้างปรากฏการณ์กระหึ่มเจลีก จากจังหวะที่โคจิมิโยชิได้บอลทางด้านกราบขวา ก่อนจะเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษ และก็เป็นเจชนาธิปวิ่งสอดขึ้นมาหม่งบอลเข้าประตูไปอย่างน่าเหลือเชื่อ และนี่ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกประตูแรกของนักเตะชาวไทยบนเวทีเจลีก เป็นประตูแรกของนักเตะที่มีความสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ที่ได้สังหารประตูจากการหม่ง และก็เป็นประตูสำคัญที่ช่วยให้ทีมซัปโปโรตามตีตื้นทีมเซเรโซโอซาก้าขึ้นมาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสอง นัดนี้เจ้าเจมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์เกมบุกให้กับทีม มีส่วนช่วยในการจ่ายบอลทั้งสั้นและยาว เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมหาจังหวะในการทำประตูอยู่บ่อยครั้ง จนจบ เก้าสิบ นาที คอนซาโดเล่ซัปโปโร บุกไปเสมอทีมเซเรโซโอซาก้าอย่างสุดมันด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสาม แบ่งแต้มมาจากแดนนักรบซากุระได้สำเร็จ เหตุการณ์ที่สาม สวมบทฮีโร่ วันที่ สิบแปด มีนาคมปี สองพันสิบแปด ประตูชัยจากนักเตะหมายเลข สิบแปด การแข่งขันฟุตบอลเจลีกนัดที่ สี่ ของฤดูกาล คอนซาโดเล่ซัปโปโร เปิดซัปโปโรโดมต้อนรับการมาเยือนของทีมวีวาเรนนางาซากิ ทีมน้องใหม่ ที่ยังไม่ชนะใครมาด้วยกันทั้งคู่ เกมนี้เจ้าบ้านส่งชนาธิป สรงกระสินธ์ลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับ ครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ที่ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ และเกมในครึ่งหลังดำเนินมาถึงนาทีที่ ห้าสิบสาม ครับ ชนาธิปเข้าไปกดดันแย่งบอลจากแดนกลางจากทาเคชิซาวาดะก่อนที่เขาจะล็อกด้วยซ้ายหนึ่งจังหวะ และจ่ายบอล killer pass ให้เจโบทอย หลุดเข้าไปยิงสวนตัวในทวารของวีวาเรนเข้าไป ทำให้เจ้าถิ่นออกนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ครับ เสียงเชียร์ในซัปโปโรโดมก็ต้องเงียบกริบ เมื่อทีมวีวาเรนนางาซากิมายิงประตูตามตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งได้สำเร็จจากลูกยิงของฮิจิริโอนางะ เกมของคู่นี้เนี่ยทำท่าจะจบลงด้วยผลเสมอและแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มครับ แต่แล้วประตูฟ้าประทานก็เกิดขึ้น ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบสี่ ก่อนที่จะหมดเวลาไม่ถึง หนึ่ง นาที แฟนบอลเจ้าถิ่นอย่างทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโร รวมทั้งแฟนฟุตบอลชาวไทยที่ได้รับชมเกมอยู่ทางบ้านก็ได้เฮกันลั่นครับซัปโปโรมาได้ประตูชัยจากจังหวะฟรีคิกกลางสนามครับ และก็เป็นเจโบทอยที่ได้หม่งชงให้กับเจชนาธิป สรงกระสินธ์วิ่งสอดขึ้นมาหม่งช้าจ่อบอลเข้าประตูไป และก็เป็นประตูชัยให้กับทีมซัปโปโรเปิดบ้านเอาชนะทีมวีบาเรนนางาซากิไป สอง ประตูต่อหนึ่ง และก็เป็นการเก็บชัยชนะเกมแรกของทีมซัปโปโรในเกมลีกฤดูกาลนี้ และนัดนี้ชนาธิปก็ได้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมหรือว่า เอ็ม วี พี ด้วยการยิงไปหนึ่งประตูบวกกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ที่สำคัญเป็นการทำประตูที่เกิดจากลูกโหม่งลูกที่สองของชนาธิปอีกด้วย และนัดนี้นี่เองครับเป็นที่มาของท่าดีใจประจำตัวของชนาธิปอย่างท่าไซโก เหตุการณ์ที่สี่ อัศวินกับลูกยิงโกงความตาย วันที่ สิบเก้า สิงหาคมปี สองพันสิบแปด คอนซาโดเล่ซัปโปโรเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีม เอฟ ซี โตเกียวทีมหัวตาราง ในช่วงของครึ่งแรกครับเป็นทางด้านของทีมผู้มาเยือนอย่างทีม เอฟ ซี โตเกียวที่ฟอร์มร้อนแรงกว่า พวกเขามีทั้งความมั่นใจ มีอาวุธ มีทีเด็ด และมีจังหวะโจมตีใส่ซัปโปโรอย่างต่อเนื่อง จนทีมเยือนมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ สามสิบสาม และมาได้ประตูนำห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ จากจังหวะลูกเตะมุม และเป็นทางด้านจางยุนซูนักเตะชาวเกาหลีใต้ที่หม่งบอลเข้าประตูไป จบครึ่งแรกครับ เกมเป็นของทีมเยือนทั้งหมด และทำให้ซัปโปโรตามหลังอยู่ถึง สอง ประตูและมันก็เป็นปัญหาใหญ่ครับที่ต้องให้เฮดโค้ชอย่างมิไฮโลเปโตรวิชต้องกลับไปแก้ไข เพื่อที่จะทำให้ทีมของเขากลับมาให้ได้ในช่วงของครึ่งหลัง และเริ่มเกมในอีก สี่สิบห้า นาทีท้ายครับก็เป็นทางด้านของทีมซัปโปโรเจ้าบ้านที่กลับมาสร้างสรรค์เกมได้ดีกว่า จนทำให้รูปเกมของ เอฟ ซี โตเกียวที่เป็นต่ออย่างมากในช่วงของครึ่งแรกกลับมาเป็นรองได้ และทีมซัปโปโรก็มาทวงคืนได้สองประตูรวดจากจังหวะของเคนโทกุระที่วิ่งโฉบเข้ามามงทำให้บอลไปโดนแนวรับของทีม เอฟ ซี โตเกียวจนบอลเนี่ยเปลี่ยนทางเข้าประตูไปในนาทีที่ ห้าสิบสอง ซัปโปโรยังทำงานหนักกันอย่างต่อเนื่องครับอีก ยี่สิบ นาทีต่อมาพวกเขาก็ทำได้อีกหนึ่งประตูจากลูกยิงไกลของชิราอิในนาทีที่ หกสิบแปด ทำให้เจ้าถิ่นอย่างซัปโปโรตามตีเสมอผู้มาเยือนอย่างทีม เอฟ ซี โตเกียวได้เป็น สอง ประตูต่อสอง จากนั้นครับเกมก็เปิดแลกกันอย่างสนุกเพื่อหวังที่จะเก็บสามแต้มให้ได้ด้วยกันทั้งคู่และจากจังหวะที่ไม่คาดฝันแฟนบอลเจ้าบ้านก็ได้เฮกันลั่นทั้งสนามอีกครั้งครับเมื่อชนาธิป สรงกระสินธ์ได้บอลหน้ากรอบเขตโทษก่อนที่เขาจะตัดสินใจซัดไกลด้วยเท้าขวากว่า ยี่สิบห้า หลา จังหวะนั้นชนาธิปอัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงหนีมือผู้รักษาประตูของ เอฟ ซี โตเกียวเข้าไปซุกยังก้นตะข่ายได้อย่างสวยงามทำให้ทีมซัปโปโรเจ้าบ้านกลับมาพลิกนรกยิงแซงเอาชนะทีมหัวตารางฟอร์มร้อนแรงอย่างทีม เอฟ ซี โตเกียวไปได้ สาม ประตูต่อสอง หลังจากที่ตามหลังอยู่ถึง สอง ประตู และเมื่อยิงให้ทีมพลิกขึ้นมานำได้ ชนาธิปและเพื่อนร่วมทีมต่างฉลองชัยด้วยท่าดีใจของเดเล่อาลีที่กำลังเป็นไวรัลสุดฮิตในช่วงเวลานั้น และพวกเขาก็ยังมอบประตูนี้ด้วยการฉลองท่าอุ้มลูกให้กับผู้รักษาประตูจอมเก๋าอย่างซูกิโนะอีกด้วย เป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆ เหตุการณ์ที่ ห้า เขาคือสมบัติอันล้ำค่าของคนไทย ในฤดูกาลปี สองพันสิบแปด ชนาธิปลงสนามให้กับทีมซัปโปโรในทุกรายการไป สามสิบเอ็ด นัด พร้อมกับผลงานทำไป แปด ประตูในเกมลีก และอีกหนึ่งประตูในเกมฟุตบอลถ้วย พ่วงด้วยผลงานอีก สาม แอสซิสต์ ด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นในสนาม การสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมอย่างมากมาย จากทีมที่ต้องหนีตกชั้นในฤดูกาลก่อน ในปีนี้พวกเขาขึ้นมาจบที่อันดับที่ สี่ บนตารางคะแนนในลีกสูงสุดได้สำเร็จ โดยที่พวกเขาไม่เคยทำได้แบบนี้มาก่อน เป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับสโมสรซัปโปโรในรอบ ยี่สิบ ปี ส่งผลให้เจ้าเจของเราได้ก้าวขึ้นไปเป็นผู้เล่นทรงคุณค่าหรือว่า เอ็ม วี พี ของทีมซัปโปโร และที่สำคัญนะครับก็คือรางวัลอันทรงเกียรติหลังจากที่เขาได้สร้างผลงานในเจลีกอย่างยอดเยี่ยม นั่นก็คือชนาธิปได้จารึกประวัติศาสตร์เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมเจลีกประจำฤดูกาลปี สองพันสิบแปด และรางวัลนี้มันได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยเป็นอย่างมาก และนี่ก็คือปรากฏการณ์ของชนาธิป สรงกระสินธ์ที่เคยเกิดขึ้นที่ซัปโปโร และเราอาจจะได้เห็นเหตุการณ์สำคัญของเขาแบบนี้เกิดขึ้นกับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ที่ทาง Nakhasia TV ของเราได้หยิบยกมาพูดกันในคลิปนี้ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย แล้วเอามาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nakhasia TV ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอความสุขจงอยู่คู่กับพี่น้องแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกๆคน สวัสดีครับ